ชาวเน็ตแห่เชียร์ละครคู่ เดียร์น่า พระเอกหน้าใส เคมีดีงาม ล้านแปด ยิ่งโตยิ่งหล่อแถมฮอตสุดๆ สำหรับนักแสดงหนุ่มดาวรุ่ง บลูพงศ์ทิวัตถ์ ตั้งวันเจริญ ที่ตอนนี้ขึ้นแท่นบัณฑิตป้ายแดงไปหมาดๆ จากรั้ว มสว ท่ามกลางเพื่อนๆ พี่คนบันเทิงและเหล่าแฟนคลับ ร่วมแห่แสดงความยินดีแน่นมหาวิทยาลัย ล่าสุดนางเอกสาวเดียร์น่า ฟลีโป ก็ได้พาแฟนๆ ย้อนวันวาน ชวนน้องบลูมาแต่งชุดนักเรียน ในฐานะศิษย์เก่าโรงเรียน ดอนบอสโกวิทยา อุดรธานี พร้อมเขียนแคปชั่น ร่วมแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งความสำเร็จของหนุ่มบลูว่า เลิกเรียนแล้วครับ วันนี้น้องบลูรับปริญญายินดีด้วยนะครับ จะเป็นมัมหมีหนูบลูตลอดไปท่ามกลางแฟนๆ เข้ามากดไลค์ คอมเมนต์รัวๆ คู่นี้เคมีดีงามสุดๆ ลุ้นสนั่นต้องมีผลงานร่วมกันแล้ว